กราบสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือต่างประเทศ มื้อนี้ก็ได้มาพบมาพ้อกับแม่น้องปามี่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง แม่น้องปามี่ก็สิมาหาน้องอีกคนหนึ่ง เพิ่นก็ว่าผูกโซ่ไว้อยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็เป็นคนที่แบบว่าบ่ปกติว่าซั่นเนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง ก็เข้าไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะว่าเพิ่นอยู่กินจั่งใด เพิ่นเป็นสภาพแบบใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าแม่น้องปามี่ก็อยู่บ้านเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าบ้านก็สิอยู่ไกลกันแหน่ บ้านแม่น้องปามี่ น้องก็เข้าไปโอ้ไปลมกับน้องเพิ่นเลยเนาะ
ชื่อนี่
แม่น
หน้าโฆษณา
นาวโฆษณา
อืม
อืนาวโฆษณา
นาวโฆษณา
คือเอิ้นยากแท้เนาะชื่อนี่
โดย
คิดเองบ่หรือว่าเพิ่นตั้งให้
ตั้งให้
นาวโฆษณาบ่
โดย ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ FC มื้อนี้เราก็แบบว่ามาแปลกๆแหน่
แม่น
น้องเพิ่นก็แบบว่าบ่ปกติแหน่เนาะ
เลย
ขออนุญาตนำ
ขออนุญาตถามเนาะ
โดย
เพิ่นอันนี้ก็สิเป็นแม่ของเพิ่น
โดยนี่ก็เป็นแม่ของเพิ่นเนาะ
อืมเราขอสอบถามได้บ่ว่าเลาเป็นหยังคือฮะ
โอเคเนาะ เราก็มาฮอดแล้ว เราก็ยังบ่ได้นั่นเนาะ ยังบ่ได้สบายดีสบายดีน้อง
ได้ดี
โดยสบายดีเอื้อย
สบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดยโดย
อืมอันนี้ลูกสาวบ่
สาว
เพิ่นอายุจักปีแล้วนะ
อืม
สาม
23 ปี
เราจื่อเบิดเนาะอายุเลาเท่าใดแต่ว่าคือนั่งไกลกันแท้บัดนี้
23
นั่งไกลนั่งใกล้บ่ได้
นั่งใกล้บ่ได้บ่
นั่งใกล้บ่ได้เพิ่นก็ว่าซั้นเนาะ
ให้แม่นั่งใกล้ได้บ่สาวฮะให้แม่นั่งใกล้ได้บ่เป็นหยังคือว่านั่งใกล้บ่ได้แต่เก่านะ
<laughs>
เอ้าอยากโหลดลุก
บ่
นั่นลมแล้ว
เจ้าอยากยั่วแม่บ่
อืม
<laughs> เป็นหยังคืออยากเฮ็ดเพิ่นนะ
ก็ไปแม่
บ่แม่นแม่ เอ้าคือว่าบ่แม่นแม่ คือว่าจั่งซั้นนะ
อืม
คือว่าบ่แม่นแม่
แม่ว่าวันนี้แม่กะ
นี่บ่มีอยู่เวียกเพิ่นมีเพิ่นนี่บ่มีแม่เพิ่น
บ่
อืม
ไผคือแม่วงมณีนะ
แล้วบางเพิ่นไปว่าหันละว่าไปเฮ็ดงานว่าหันเลย
เวียงเด้
เอ
ไปบางตะบกบางหันเลย
อ แล้ว แสดงว่าแต่ก่อนนี่เราเป็นคนปกติดีบ่เราไปเฮ็ดงานอยู่เนาะอืม
ดีอยู่
แล้วเป็นหยังคือเป็นแบบนี้เนาะ
<chuckles>
บ่ไปเฮ็ดงานหยังตอนน่ะ
งานบ้าน
งานบ้าน อยากน้ำบ่คอแห้งเป็นเจ็บคอ
กินข้าวกำลังเข้ม
กินข้าวกับหนังเค็มแล้วแค้นคอ
กินยากินเพิ่นมากินเอายาให้กินเขาบอกคำไผเขานั่นได้มาเป็น
อืม ยาดีหยัง
สาว ยามาแต่พุ่นนะสบาย
บ่
ต้องการพักอื่นมาเนี่ย
อ๋อ
เพิ่นเอามาให้บ่
กลัวชาวมานะหลายคนเจอเป็นเจ็ดหาเจ็ดคนหนึ่งได้
อืม
มากันนี่บ่
นี่หากลงเมื่อนี่นะ
อ๋อ
แต่เช้าเขาว่าจิตสี่คนมาทางนี้นะเฮ้ย
อ๋อ โดย
โด
ว่าจิตว่าแสน
โดย
อยากหูไปงานกับ
คนเด้
ไป
วันน้อยว่าป้าเช้านี้
ลูก
สี่คน
น้องเจ้าบ่งามๆ
บ่มีเนาะ
บ่มีน้อง <laughs> รูปไผจะคืองามแท้
อืม
ถูกตัวแล้ว
เอ้า
<chuckles>
<laughs> อืม
ลูกน้อง
บ่แม่นกินยากกินยากินอยากนอนนะ
น้องสาวก็มีบ่ อยากนอนแหละ
อืม
เราไปที่ไม่อยากนอน
เอ้า
กินยาเลย
อืม
เออได้
มีเติมอีก
นอนนี่เลยบ่กลางคืนกะ
อืม
บ่เพิ่นเป็นแบบนี้ถ้ามียาให้เพิ่นกินน่ะเพิ่นก็เซาบ่หรือว่าแนวใด
อืม มียารักษาอยู่บ่
ชาก็กินเนาะกินแล้วแบบ
เซาอยู่บ่
คือจะเป็นก็เป็นมันคือจะเศร้าก็เศร้า
อ๋อ
อืม
แต่ว่าหายขาดนี่คือสิบ่อยากมีเนาะ
น้าไม่กินนะ
ขาดคือกินยากเติบอยู่เว้ย
อยากกินน้ำ
โดย
<laughs> อยู่ไสน้ำอยู่ไส
<chuckles>
น้ำอู้นะ
ดูใจ
เออ
<laughs> รู้จักแล้วบ่นี่ ผู้ตัวใช้เรา
กินนะกินจ้ะ
อืมจื่ออยู่เนาะซะ <laughs>
ฮะ เออเพิ่นก็จื่อเดะเนาะ
เคยลิ้นนำกันบ่แต่กี้
อืมเนาะไปส่งบ้านของหมอเนาะ
ฮะ
ไปเยี่ยนเนี่ยขี่รถเจ้าไปเนาะมันไม่ได้เพิ่มเลย
โอ้เพิ่นจื่อเราพี่บ่ผู้นี้บ่หรือว่าผู้นี้บ่เออเรานี่เพิ่นจื่อแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นเคยผ่านหน้าบ้านเด้
สาวพิมพ์ อะ
แม่นๆ <chuckles> นึกว่าผู้นี้นะผู้นี้ก็ชื่อพินเด้ <chuckles> โดย
กินกันนอนนี่กัน
ชื่อพิมพ์คือกัน
นั่นก็พิน
เราว่าใส่ลีเมาเนาะ
เอ้า <laughs> อยากกินเหล้าอีกบัดนี้
เราได้ลีเมา
<chuckles>
เป็นหยังขออนุญาตถามนะคือมัดแล้วไว้
ไปทุกที่มันแล้วคิดจะไปก็ไปกลางค่ำกลางคืนก็ไป
โดย
อืมบ่
เถื่อไปข้างคืน
ติแต่บ่ฮู้ว่าค้างอยู่ไสบ่ แบบว่าเราอยากไปแล้วไปโลดบ่
ที่ได้ เห็นรถเห็นล่างคนละขึ้นไปเรื่อย
โดย
อืม
ๆย่างไปทั้งคนออกคนอื่นนะผูกเนี่ย
บ่
คอยต้องโมเป็นแต่คอย
เจ้าอยากไปบ่ เป็นหยังคืออยากไปนำเพิ่น
ไปโบสถ์นะ
อืมไปโบสถ์
โอ้เราอยากไปโบสถ์
<laughs> คือตอนนี้นี่เข้าศาสนานั่นบ่ เราคือว่าโบสถ์เราเข้าศาสนา
คริสต์บ่
เขาไปที่เขาตะกี้
ตะกี้เข้าอยู่บ่วันนี้ออกแล้วบ่
อ๋อ
ออกเป็นที่ละเป็นข้อสีนั่น
อืม
ออกมาได้ไปอยากเข้าอีก
อ๋อ
เขาขึ้นมาบ่รับ มือกินเที่ยงนั่นก็ยังมา
ไม่มารับซื้อบอกให้เราคือเก่า
อัน
เป็นย่างกับพระเจ้าเนาะ
อืม
พอลุงมันว่ายาแล้วออกไปก็ยา
อัน หยิบขึ้นแน่สิ้นแล้วนะสาว <laughs> แบบมันพับไว้นะ นั่งจับเจื้อบัดนั่งลงได้อยู่บัด
อือๆ <chuckles>
นั่งงามๆเป็นบ่ อืมนั่งว่าซั่นแล้วผู้สาว <laughs> งามว่าซั่นละ
อืมงามเจ้านางไว้ซั้นน่ะ เจ้าก็ผู้งามอยู่เด้ โดย
อายุก็23ปีเนาะจื่ออยู่อายุตัวเองจื่ออยู่บ่ว่าเกิดวันหยัง
โดย
เกิดวันอาทิตย์
อืม จื่อได้เบิดเนาะ แต่ว่า อาการเจ้าตอนนี้เจ้ารู้สึกอยู่บ่ว่าเจ้าเป็นแนวใดบัดนี้
เป็นประกวดของหมอแบบโรคประสาท
เป็นโรคประสาท
โรคตีสมองสมองเสื่อม
บ่
ผ่าตัดสมองแล้วไปผ่าตัดสมองมา
ผ่าอ๋อ
โดย
อืมไปกวดเพิ่นว่าเป็นโรคอันสมองเสื่อมบ่ อืม กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
ก็ไป
ยังไม่ได้กิน
บ่อยากบ่หรือว่าจั่งใด
บ่อยาก
<laughs> บ่อยากหรือว่า กินหยังมาแล้วบ่กินสาลีบ่กินหยัง
อืม ที่ดีมากไม่ดอกเนี่ย
<laughs>
ดีกว่าเนาะ
เอ้าสั่งว่าซั่นแท้เนาะบัด เสียงไกล
งามจังนี่
งามเพิ่นนะ
ให้เชียวกันว่างามแท้
คนงามเนาะ
<laughs> ส่วนนั้นเอื้อยสาวๆแฮกเสี่ยวกันนะคะงามบ่
โดย
นี่ก็เชียวกันได้ตัวก็เชียวจนท่อนนะเนาะดูสิเนาะ
<laughs>
เชียร์กันถอดท่อนกับผู้เชียร์ก็ประตูคนเนาะประตูยังสิไปเชียร์กับลูกกับหลานอีกอยู่เนาะ
อืม อ้าวเสี่ยวกับรุ่นน้องรุ่นหลานต่อเนาะสิเป็นหยัง
เจ้าอยู่เรือนนี่จักคนนี่นะ อยู่ในเรือน
อยู่สามคนกับแม่สามคนแม่ลูกนี่นะ
สามคนแม่ลูกนี่
สามคนแม่ลูก
อืม
ผู้หนึ่งได้จ้ะไปจ้ะ
คนหนึ่งก็อยู่ที่นะผู้หญิงคนหนึ่ง อยู่อีก
อืม
ลูกเจ้าน่ะจักคนเกาะ
สาม
สามคน
อืม
ที่เป็ดเมื่อกี้ ตายเบิด
เอาลูกเจ้าน่ะสามคนแต่ว่าผู้หญิงสองผู้ชายหนึ่งเนาะ
ยิงหนึ่งชายสอง
โดย
ผู้หนึ่งน่ะไปทำงานอยู่ไทยบ่
ยิงสัตว์สอง ยิงสองชายนั้น
นี่น่ะ
ผู้ชายนี่ค่ะ
ชายออกหน้า
อืม
อืม
โดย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 
ออกหน้า
เจ้าก็บ่ได้เฮ็ดนาเด้เนาะบ่มีผู้พาเฮ็ด
เห็ดนะ
ข้าวน้ำได้ค่ะ
ที่ไปทำเป็นห้องก็เดี๋ยว
ออกหน้ามันก็ชื่อกิน
ซื้อกินบ่
เขาคาหน้าเขาก็ให้ชีชอบนะ
อ๋อ
แต่เก่าคือว่า10บ่
เหาะ
คือ
ปีกายนี่ก็
แปลว่าบ่ได้หลายบ่
เขาเห็ดทางนอกทางในได้เป็ดปีกาย
อืม
ปีนี้ทางนอกเขาไม่ได้เห็ดเด้
โดย
เห็ด
แสดง
โดย
ทางใน
ว่าหน้าบ่กว้างปานใดเนาะเขาเจ้าก็เลยให้น้อย
โดย
พ่วงพ่วงกับเขาบ่มีผู้เฮ็ดแต่เขาคัดเอาเนาะ
โดย
เขาบอกบ่มีรถมีลา
อ่า โดย
คันว่ามีลูกชายผู้พาแม่เฮ็ดก็บ่มีรถเนาะ
มีลูกชายกับรถไทยกับบ่มี
รถไถเนาะ
รถ
แม่นบ่มีรถไถ
มีรถไถ โดยโดย มีแต่ซื้อกินบ่ บางเทื่อ อัน
มันเถื่อมีเขากินเป็ดมือก็ไม่ได้กินแน่
บ่
ไปตามที่เขาเลยก็พัดก็ลงหน่อยใช่
อืม
มึงในเบียงเอาไว้พวกนี้งามๆนะคะ
โดย
มึง
ไผเฮ็ดก็ยัง
เบียงคิดไพ่เหรอเบียง
ก็ยัง
ยังไม่พาย
อย่างชีพวกในหัวโจกโจกยาวหัวตกว่าหัวโจกโจกลงมาเฮ็บพ่อมาเฮ็บ
อ่า หมักเห็บตรงหมักเห็บบ่
อืม
เวลาฝนตกนี่รั่วบ่นี่
นี่
แม่น
มันพระใช่พระมีพระสกรานได้สัตว์อะไรเถื่อ
อืม ติ
อืม
มันกระปุงเนาะเนาะมันชอดเด้นี่
อ๋อมันพระเนาะ
บ่ย้านบ่นี่มันช็อตแตกโลดบ่
แต่กำยำคนกลุ่มก็ได้จ้ะ
<laughs> ว่าเป็นตาย้านแท้เนาะ
ไฟนี่บ่
ฝนพระใส่เราอะ
อ๋อ ฝนพาใส่มันก็อยากช็อตได้เนาะว่าถึงเนาะ
เวลาสมมุติเนาะขออนุญาตถามเวลาซุเจ้าบ่มีเงินซื้อข้าวก็อดข้าวกินคือน้องเพิ่นเว้าแหล้วบ่
อ๋อ
เจอลูกว่าผากมากกันเจอเรื่อยน้องแล้ว
อืม
อ๋อเอื้อยน้องให้กินเนาะ
โดย
โดย คันลูกฝากมาก็พอได้ซื้อข้าวกิน
โดย YouTube มาหาหลายคนแล้วบ่
อืม
หลายแล้วเนาะ
พอชิปไปจักหนึ่งว่า
จื่อได้บ่มื้อนี้
ปลายมันจะคุณเจ้าของบ้านแล้ว
วันนี้วันเสาร์อ่ะ
อ๋อ
แม่น YouTube
บ่แม่น
วันเสาร์แล้วเนาะ
วันอาทิตย์ได้ป่ะ
วันเสาร์มื้อนี้
วันเสาร์อ่ะ
มื้อนี้ YouTube มาหาจักคนมื้อนี้จื่อได้บ่
โดย
โมง7 8หาที่ไปได้
อืม วานนี้เด้อซะ
แต่ว่าจิตขึ้นมากกับชีเนาะพวกขึ้นมากกินกับหางเจ็ดคนนั่นจ้ะ
เพิ่นเริ่มมาหามาถ่ายทำนี่จักมื้อแล้ว
โดย
มาวานมาแถวตามาวานเห็นไหม จึงมาลังมาวันนี้
อืม
โดย
ชาวตามาสามคนวานนี่
โดย
อันนั้นแหละ ลูกเขานั่นลูกสาวเปรมนั่นวาน
อืม
ครับ มันนั่นสาวตาอะไรของจักไพ่ว่าคนนั้นก็
โดยโดย
ค่ะ
<laughs>
สามคนมันบ่อยากจื้อ
บ่จื้อบ่
อืม
บัดนี้บัดจื้อเบิดจักเบิดทุกคนบ่
อืมไปกินยาตื่นเถื่อ ตอนแรงหรือว่าตอนเช้า
ชาบัวไหวานชาบัว
อืม
สามคนวาน
บางเทื่อ บางเทื่อตอนแรกมาตอนเช้าอันนี้
โดย
อืม
จื้อว่าซะอันนี้ตอนหยังตอน
ตอนนี้
แม่นเกาหัวแล้ว
ตอนที่ว่า3-4 โมงเลยจักเลยแต่พี่ชองนี่เด้
ว้า ตอนบ่ายได้มื้อหากะบ่ายโมง
อืม เนี่ย
เดี๋ยวนี้หากะบ่ายโมง
ไม่มุ่งบ่
กินยาชึ่งได้บ่ได้
โดย
เริ่มอยากนอนแล้วบัดนี้บ่
โดย
อืม
อืม เฮาก็เนาะมาก็บ่ได้มีหยังมาฝากมาต้อน
แม่น
เงินได้จ้ะ
<laughs> มีแต่สิเอาเงินให้เจ้านั่นแหละไปซื้อขนม
โดย
เอาส่งไปเตะไปดิช็อต
ฮะ
งามได้ส่งเสียเงินได้
อยากได้บ่
อืม
อยากได้แบบนี้บ่
อืม
เดี๋ยวคันมื้อหน้านั่นสิซื้อมาให้เด้อ
เอาเพ่เบิ่งเอาเพ่ช่วยบ้างนะ
เพเบิ่งเลย
เบิ่งเนี่ยเบิ่งอีกเลย
แต่หยัง
แดงตักเพ่นะ
แม่พักมุกผัด
อ่า เอาเงินให้โตไว้อัน ซื้อหยังกินโตซื้อหยังกินแต่เก่า
ชื่อแน่งูนี่คือ
ซื้อในหมกโม่บ่
ชื่อกับเขา
อืม
ใหญ่แม่
อืม
ใบหยังน่ะจักบ่
ใจเด้อ
โดย ใบหยังฮู้บ่
โอ้ย2,000 บาทออกมาได้เนี่ย
อ่า
<laughs> มาชมมันบาทออกไหม
อ่าแม่น้องปามี่ก็ให้พอได้ซื้อขนมข้าวต้มกินเด้อ
โอ้ย 10,000 เลยนะ
จื้อเงินอยู่บ่
สี่สิบแล้วหอดพันหมื่นหมื่นหนึ่ง
อ่าเพิ่นก็
หมื่นบาทได้ไงเงินดอนเนี่ย
ฮะ
มันช่วงนี้ไรน่ะ
บ่
ทางไปชวนผู้บริหารได้น่ะ
หลายบ่เงินตัวน่ะ
ไรแล้ว
โอ้
นับหมูยักมือนับ
อ
ว่าดอก
มาพิมพ์เงินเนาะ
ืม
พิมพ์เงินเอง <laughs> เอาไปซื้อหยังกินบัดนี้
ชื่อเจ้าพวกแม่นเนี่ย
ผมไว้ซื้อ
มันไปโบสถ์มันไปก่อนโบสถ์เพิ่นเด้ แล้วเองมีเองถูกจับนั่น
อืม
จับส่ง มีหมื่นบาทผมว่ากี่บ่เนี่ย
ใบยังสบายแดงๆนะจักอยู่บ่ในมือตัวเองให้ แม่น ใบ20,000แล้ว
แล้วพันออกใหม่เนาะ
แม่นใบ20,000กีบ
20,000 บาทเท่าไหร่เนี่ย
อืม
20,000 บาทกับ20,000บาทจะเอา
ติดเสียเนี่ย
จักดอกมันบอกไป
อืม
2,000 บาทได้เนี่ย
นะ
อืม
สองใบ2,000บาทออกใหม่แล้วอะ
มันติดอยู่นี่เป็นใบบาทติดอยู่นี่นะ
<laughs> โดย ถ้า สิได้เมื่อป้าแล้วได้ซะเด้อ
ยังเงินนะคนนั้นได้ขอไหน
เราบ่ได้มา
เอาเงินมาอยู่
ชื่อไอ้น่ะ
งามให้เจ้าหรอบ่ ให้เชี่ยวกับยัง
อืม
<laughs> บอกเลขแล้วแน่ซะบางเทื่อเราถือเลข
ผู้นี้บ่ผู้แน่ลูกว่าใส่นะ
เด็กผึ่งเด็กกระต่ายก็ดีอยู่เนี่ยชื่อน้ำน้ำใบกระสือ
แม่นเด้อเนาะ
จักคนลูกแล้วน่ะ
สามคน
ใจเด้อ
ผู้ชายบ่ได้มี
ขอบใจ
ใจเด้อ
บ่นางน่ะ
แล้วเนี่ย
อืม
บ่มี
เจ้าอีพร
มีแต่ผู้หญิง
พระเจ้าอวยพร โตได้สะโตอวยพรบ่เป็นบ่จ้ะ
อาเมนเถอะฮะ ปีนี้แหละแต่เคยไปบวชไปร้องเพลงอีกนี่
อืม
อ่ะ
นั่นคือแม่น่ะเนาะ
เต็งสิได้
ก็คือเนี่ย
เมื่อแล้วบัดนี้
ลูกว่าใส่ได้
ใช่ใช่
ใส่เรื่องผู้เชี่ยวนะ
ใช่ดิ
จักโลกมึงน่ะ
มึงรู้สบายอยู่บ่
<laughs> แล้วอยู่กรุงเทพคุณแล้วบ่ค่อยมา ว่าฉันฟังเฮาก็สิได้ เดินทางกลับเนาะมาโอ้ลมกับน้องเพิ่นก็เว้าบ่อยากรู้เรื่องปานใดเนาะก็ขอโทษขออภัยนำ
โดย โดยขอโทษขออภัยเด้อ
อัน
เรา
มื้อนี้เนาะ
นี้ก็คือแม่ของ
ซื้อได้หมากมากินเนี่ย
แต่ว่าน้องเพิ่นก็คือเว้าหั้นแหละเพิ่นก็บ่ค่อยแบบว่าคือคนอื่นเขาเนาะ
เนี่ยหมูตะเวนน่ะ
โดย
โดย
สบายดีเด้อ
สบายดี
สบายดีสบายดีเอื้อยโดย
สบายดีแม่